ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปารีสกำลังจะไปที่ Queen Elizabeth Olympic Park ที่ London ค่ะ ปารีสมาที่นี่โดยนั่งรถไฟมาลงที่สถานี Stratford ค่ะทุกคน ซึ่งพอมาถึงเนี่ยก็น่าสนใจตั้งแต่ตรงทางออกเลยนะคะ ที่เขาก็จะมีความรู้ต่างๆ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เกี่ยวกับสถานี หรือว่าข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับรถไฟนะคะ อย่างเช่น มีคนลืมล่มถึง 1,900 คันต่อปีเลยนะคะ ที่ Lost and Found ค่ะ จากตรงสถานี Stratford ออกมานะคะ เราก็จะเจอกับห้าง Westfield ค่ะทุกคน แล้วก็ระหว่างทางที่เดินไป Queen Olympic Park เนี่ยก็จะผ่านร้านค้ามากมายเลยนะคะ มีร้านอาหารไทยด้วยค่ะทุกคน จากสถานี Stratford นะคะ เราเดินผ่านร้านต่างๆ เดินผ่านห้างไปก็ใช้เวลาเดินประมาณ 7 นาทีก็จะถึง Queen Elizabeth Olympic Park ค่ะ นอกจากมาช้อปปิ้งหาของกินแล้วที่ Queen Elizabeth Park ยังมีกิจกรรมมากมายให้ enjoy ด้วยนะคะ กิจกรรมที่หาทำได้ที่ Queen Elizabeth Park นะคะ ก็คือการเช่าจักรยานปั่นเที่ยวค่ะทุกคน โดยที่ฟรีครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คือแค่ใช้แอปแล้วก็สแกนตรงตู้สแกนจักรยานนะคะ แล้วก็ใช้ได้ฟรีเลยค่ะ ที่นี่นะคะเราก็จะเห็นโครงเหล็กสูงๆตรงนั้นนะคะ สีแดงๆนะคะ ทุกคนมันก็คือสไลเดอร์ที่ชื่อว่า ArcelormittalOrbit นะคะ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอุโมงค์สไลด์ที่สูงที่สุดและยาวที่สุดของโลกค่ะ Queen Elizabeth Olympic Park นะคะ ก็ใช้จัดงานโอลิมปิกเมื่อปี 2012 ค่ะ นอกจากนั้นยังใช้จัดงานพาราลิมปิกอีกด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ข้างหน้าที่เห็นนี่ก็คือ London Stadium ค่ะ ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นที่เปิดงาน เป็นที่ปิดงานอะไรสำคัญต่างๆนะคะ การแข่งขันต่างๆ แล้วก็ยังใช้เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ด้วยค่ะ
มีสีเทียนด้วยเห็นไหมริมคลองอ่ะเหมือนสีเทียนเลยอ่ะข้างๆอ่ะ ที่มันเป็นเสาสีสีอ่ะ
อ๋อเออว่ะ
เหมือนแคนยอนอ่ะ ทุกคนที่นี่มีกิจกรรมให้เล่นด้วยอ่ะดูดิ <laughs> มีเรือถีบน่ารักมากเลยอ่ะจะชวนใครมาถีบเรือได้บ้างอ่ะ ชวนเพื่อนเพื่อนก็ไม่เล่นด้วยอ่ะทุกคนเพื่อนขี้เกียจปั่นนะเฮ้ยอยากเล่นจังเลย นี่ค่ะบรรยากาศโดยรอบของ Olympic Park ค่ะเราก็สามารถขึ้นเรือเป็ดเรือหงส์เหรอเรือห่านได้ตรงนั้นเลยทุกคนดูดีดีจังเลยอ่ะ <laughs> อยากเล่นบ้างไม่มีเพื่อนถีบ ถีบคนเดียวก็ไม่ไหว เขาทำอะไรกันน่ะทำไมเขาต้อง มาเรียงเรือห่านเรือถีบนี้ไว้เป็นแถวหน้ากระดานเขาจะแข่งกันเหรอ <laughs> ทำอะไรกันเนี่ย เอาลำนี้ก็ปั่นถอยหลังด้วย <laughs> ตรงนั้นทุกคนเห็นเรือป่ะไม่แน่ใจเรืออะไรอ่ะเขาน่าจะให้พายเขาเรียกเรืออะไรนะคายักเหรอทุกคนใช่ปะ สามารถที่จะมาเช่าเรือคายักแล้วก็พายได้ด้วย ไม่มีใครพายเลยอากาศดีขนาดนี้ทำไมอ่ะ <laughs> ดูดี ที่นี่ก็มีกิจกรรมให้ทำมากมายเลยนะเพื่อนๆแบบว่าถ้าวันอากาศดีๆเนาะมาทำกิจกรรมกัน ถ้าอากาศดีก็สามารถมานั่งที่สวนสาธารณะนี้พักผ่อนหย่อนใจ ชิลๆได้ด้วยค่ะเพื่อนๆเป็นกิจกรรมที่แบบว่าเรื่อยๆสำหรับคนมีเวลา ตรงนั้นก็มีสวนน้ำให้เด็กๆเล่นน้ำด้วยทุกคนมีน้ำพุให้เด็กๆเล่นน้ำ เด็กๆก็ใส่ชุดว่ายน้ำมาเล่นน้ำพุกันใหญ่เลย ทั้งครอบครัวเลย ทุกคนเดี๋ยวแพรรี่จะพาทุกคนขึ้นไปเล่นสไลเดอร์กันนะไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ น่าสนุกมากเลยทุกคนน่าสนุกน่าสนุกจริงๆ เสียใจมากทุกคนเขาบอกต้องจองล่วงหน้าคิวสไลด์มันเต็มอ่ะทุกคน ไม่เป็นไรเนาะขึ้นไปชมบรรยากาศเฉยๆแล้วกันนะคะ เนี่ยท่อๆเนี่ยทุกคนเห็นป้านั่นน่ะคือสไลเดอร์ ทุกคนมันเป็นเหมือนลำโพงอะไรเนี่ย มันไปไหนอ่ะ เหมือนแบบ ฮัลโหล
Are you doing a slide too?
This way จะไปข้างในก่อนหรือเดินรอบก่อน ไป
สูงอ่ะ
หรือจะไม่ไป
ไม่ไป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 สิ
ไปรวมๆไปแล้วกันเดิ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 นจบ ทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
นี่ไงมาถ่ายในนี้
ฮะ เออ อย่างนี้ดีกว่า วิวมันไม่ได้เป็นตึกตึกไม่เห็นชัดเหมือนกับที่เราไป The Shard อะไรอย่างนั้นน่ะ เพราะว่าอันนี้มันออกมานอกตัวเมืองหน่อยอะ
อืมวิวไม่สวยแบบ
มันก็เหมือนยังมี area ที่มีพื้นที่ให้เขาพัฒนา something อยู่ ถ้าเทียบอะไร area นี้ก็น่าจะประมาณลาดกระบังไหมออกมาข้างนอกนิดหน่อย ฮะ คือมีตึกมีอะไรเห็นกรุงเทพอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจเปรียบ
เพื่อนๆตอนนั้น
อุ้ยเห็นเซนต์ปอลด้วยใช่ป่ะ
The Shard แล้วก็ไอ้ เซนต์พอลเราไม่เห็นเราเห็น The Shard อะ
เนี่ยดูนี่ เราไม่รู้มันคือเซนต์ปอลป่ะ
ซูมไอ้แหลมแหลมนั่นคือตึก The Shard นะทุกคนข้างแม่น้ำเทมนะ ไปดูวิวที่นั่นดีกว่าสวยกว่าเยอะ สวยแบบคนละแนวอะ ยังไงเพื่อนๆสามารถไปย้อนดูคลิป The Shard ของ Paris ได้นะคะ Paris เคยพาไปแล้วจ้า นี่ก็จะเป็นรูปแบบ โครงสร้างเนาะก็คือตัวสไลเดอร์เนี่ยมันก็จะพันรอบฐาน ส่วนอันอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นประติมากรรมที่เขาดีไซน์ออกมา
กลัวไม่รู้ดิกลัวแบบ
มองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ มีคนอยู่ในสไลด์ไหมอ่ะ
โหยให้นอนด้วยอ่ะ
ใช่ มันต้องนอนสไลด์ไปเลย แล้วก็ wear helmet ด้วย
ถ้านอนอย่างนี้มัน
น่าเห็นนะ ที่เขาจะใส่ที่หัวน่ะ
อืม อืม
นี่ไงเด็กเด็กก็ใส่ก็เกงขาสั้นอะไรเขาก็สไลด์ได้หมดอ่ะ
ใช่ป่ะ
เออจริง เออเขานั่งแล้วเขาก็นอนนั่นน่ะ
เรา กลัวค้างอะ
ไม่ค้างหรอกมัน steep มากมันว่านั่นแหละ ไปเลย ลงไปเลย
อ๋อมันเป็นถาดเห็นปะใช่ปะ
ไม่ใช่หรอกมั้ง
เรานอนบนถาดหรือเปล่าวะ
ถ้านอนบนฐานมันจะไปเร็วมากเลยนะ มันจะแบบหัวใจวายตายหรือเปล่า
ก็ใช่อะดี อ้าวนางยังไม่ลงอ่ะ
ลงยัง
เดี๋ยวลองดูดิว่ามีปะ อ๋อเป็นท่าเว้ย
เอาเป็นผ้านั่นจะไปละ เราเห็น
เสียว
นี่ โอ้ยเสียวอ่ะแล้วเรามาเล่นคนเดียว เฮ้ยเราจะช็อกตายคาไอ้ทันไอ้อุโมงค์ไอ้อะไรนะไอ้สไลเดอร์ไหม
กี่ทุกคนเลย เนี่ยมีผ้าเห็นนะเป็นเตียง
ใส่ เอาเป็นผ้าเหรอ
เป็นเบาะ
เอาเป็นเบาะให้นอนนั่นไงไปละเออใช่มีเป็นเบาะ ลงมาเลย
กลัว
ไปแล้วแวบเดียวเอง
เอาลงมาแล้วเหรอ
เอายัง โอ้ไปแล้ว
อ๋อน้องคนนี้ดูไม่กลัว
อ๋อมันจะเป็นเบาะอะทุกคน ทุกคนมันก็จะแบบว่าเป็นวิวที่มันมีกรงอะเนาะ ก็ไม่ค่อยเห็นอะไร เราเดินออกไปกันดีกว่า อ้าวมีบันได ไปไหนอ่ะ ทุกคนบันไดมันเดินลงล่างแน่เลย บันไดเดินลงล่างอ่ะ ที่เห็นน่ะ
ที่มันเป็นโครงเหล็กขาวๆที่พันรอบตัวโครงสร้างก็คือบันไดอะทุกคน
เดินลงไปเลย ไม่เอาอะไม่ลงดีกว่าไปขึ้นลิฟต์
ลงลิฟต์ง่ายกว่าแยะ <laughs> ไม่ต้องเหนื่อยด้วยทุกคน แต่ถ้าใครอยากออกกำลังกายก็ลงบันไดไปแล้วกันนะ ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่น่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ปารีสก็จบการพาชม Queen Elizabeth Olympic Park แบบคร่าวๆ รวมถึงสไลเดอร์นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาใหม่คราวหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย โอ้ยหนักอ่ะ <laughs> เสียวหนีบมือ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ